สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคุกกี้หมาป่านะครับ เป็นระดับ rare ธาตุมืดเป็น fighter ตำแหน่ง slash นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู passive กันก่อนเลยเนาะเป็น passive เนี่ย จะให้เอฟเฟกต์บาดแผลกับศัตรูในอัตราที่กำหนดแล้วบาดแผลเนี่ย ก็จะทำให้ได้รับความเสียหายในระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับ โจมตีปกติโจมตีสูงสุดได้สามครั้งนั่นเอง skill นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีในระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนกดเนี่ยก็จะมี damage เนาะ ส่วน ulti จะแปลงร่างเป็นหมาป่าด้วยความโกรธนะครับ ร่างหมาป่าเนี่ย stat จะเพิ่มขึ้นทุกอย่าง ส่วนการ์ดเนี่ยผมจะใส่ผลของความพยายามนะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงๆกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะนะครับ อ่ะเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โจมตีปกติหนึ่งครั้งเป็นแบบนี้อ่านี้สามครั้งนะครับหนึ่งสองสามแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะนะครับนี่กด skill ครับแล้วก็โจมตีถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะมีรอยเล็บอยู่ที่ monster นะครับก็เป็นผลจาก passive ก็คือบาดแผลนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เป็นตัวที่เล่นง่ายเท่เนาะตั้งแต่ภาค Oven Break แล้วนะครับใคร main น้องหมาป่าเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่ะขออนุญาตฮิวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวน้องตุยนะครับ ก็เป็นตัวที่ส่วนตัวคิดว่าเอาไว้ลุยบอสได้ นะครับตอนใช้ ulti แปลงร่างเนี่ยคือ stat จะเพิ่มขึ้นแบบมากมากเลยนะครับอ่า เดี๋ยวจะใช้ ulti ให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็วิ่งนะครับ ก็เท่มากแต่แอบแปลกใจว่าทำไมเกมนี้ได้อยู่ระดับ rare เนาะ นี่ครับแปลงร่างครับ ทั้งเลือดทั้ง stat ความไวทุกอย่างเนาะ จะเร็วขึ้นมากแล้วเวลาเรากด dash เนี่ยครับมันจะเป็นการพุ่งไปโจมตีนะครับไม่ได้พุ่งไปเฉยๆด้วยเนาะ อ่าก็เป็นอีก ทางเลือกตัวเลือกหนึ่งเนาะนะครับสำหรับคุกกี้หมาป่า ใคร main น้องใครอวยน้องก็สามารถเล่นได้เลยนะครับก็ไม่ได้แย่เนาะ นี่ครับ อ่ะนี่กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโจมตีไวนะครับ หลักการเล่นของตัวหมาป่าเนี่ยเราสามารถแปลงร่างก่อนได้แล้วค่อยกด skill นะครับ อาจะทำให้แบบโจมตีได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็โจมตีไปครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็ ดูดี ถึงจะเป็นระดับ rare ก็ตามนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าก็โอเคเลย นะ สามารถลงคอนเทนต์ที่เป็นพวกบอสได้เลยนะครับ ใช่ อ่ะ เดี๋ยว จะทำให้ดูอีกสักรอบนึงนะครับ นี่แปลงร่างปุ๊บ แล้วก็กด skill ครับ จะโจมตีขึ้นไวอย่างมากครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ dash ไปตีครับ ส่วนตัวค่อนข้างชอบนะครับ เป็นตัวที่เออค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคุกกี้หมาป่านะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย